สวัสดีครับอาร์มนะครับผมตัวแทนผู้เข้าประกวดจากจังหวัดยะลานะครับ MLT046 ครับผม
มีการเตรียมตัวสำหรับการประกวดเวทีนี้ไหม
ก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับนอนให้พอนะครับผม
อืม
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำคือออกกำลังกายครับผมอ่าฟิตหุ่นนะฮะเตรียมพร้อมกับการใส่ชุดว่ายน้ำอ่า
อ่าแสดงว่าชุดว่ายน้ำนี่มั่นใจไม่มีกังวลอะไรใช่ไหม
อ่า เจอผู้เข้าแข่งขันประกวดคนอื่นก็เนี่ยมันแต่ก็มั่นใจอยู่นะอ่าเราเราก็ดีอ่าดูไหมอ่า
อ่าใช้ได้ เราต้องรอดูนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าให้คะแนนการเตรียมตัวของเราในรอบเนี้ยครับเรามีให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนจาก
อ่าขอเป็นเจ็ดได้แล้วฮะเจ็ดไม่ก็แปดอ่า
อ่าเพราะว่าอะไรคะแนนเลย
เพราะว่ายังออกกำลังกายไม่เต็มที่ครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มออกได้เดือนกว่าและเดือนครึ่งดีกว่าและอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยป่วยอ่า ก็เลยสูบเลย
แล้ว final ล่ะเราพร้อมก็พร้อมนะ
พร้อมครับเพราะว่า final เนี่ยมีเทรนเนอร์มา train ให้ด้วยอ่า
อ่ามีเวลาอยู่ในการเตรียมตัว
เทรนเนอร์เป็น แชมป์เพาะกายอ่า
เราต้องรอนะถ้าอย่างนั้น
เราเต็มที่ฮะใช่ฮะ
แล้วคิดว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์ของเราที่จะมั่นใจกรรมการในเวทีนี้ได้
อ่ารอยยิ้มครับผมอ่าเวลาแล้วก็เสน่ห์อาจจะเป็นว่าเวลาคุยอ่าเพราะว่าแบบเป็นคนขี้เล่นอะไรพวกนี้ครับอ่า
อ่ะสุดท้ายฝากขอกำลังใจจากแฟนคลับแล้วก็ฝากให้การติดตามตัวเอง
ครับผมก็เวทีนี้เป็นเวทีประกวดที่สองของผมนะครับผมก็อยากให้ขอ support แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนช่องทางติดตามของผมนะครับก็จะเป็น A R M S Z E R ศูนย์ ไอ จี นะครับผมหรือว่า Arm เซอร์ศูนย์ อ่า ส่วน TikTok ก็จะเป็นเหมือนกันเลยครับ A R M S Z E R ศูนย์นะฮะถ้าเกิดอยากเห็นอยากรู้ที่ออกกำลังกายหรือว่าอยากเห็น ผู้ชายเต้นแปลกๆตามที่ช่องได้ฮะ
นะ ว่า
หรือว่า เต้นตามเทรนก็ได้เพลงที่เขาเต้นอะไรนะเอ่ออะไรนะ
สักหน่อยสักหน่อย
เพราะหน่อยเหรอ
ยังไงดี
เออ
ถ้าไม่ออกเลยเนี่ย
เอาหน่อยก็ของอันล่าสุดใช่ไหมเฮ้ยอะไรนะ
แค่ท่าก็ได้นะ
เอา ไอ เอาเอาฟ้าละข้อ
เออยังไงยังไงยังไงนะ
เฮ้ย
เออเออ
เออ
เออ เอาสิ เต็มเต็มเต็ม เออ โอเค โอเค
เฮ้ยครับขอบคุณครับ